สวัสดีครับผม เอ๋คอแข็งมาแล้วครับผม คลิปนี้ก็จะพาไปหา ปลาไหลเออโอ้ โอ้รถก็ลำบากครับนี่คือรถซาเล้งครับมาหาปลาไหลแล้วพี่น้อง โอ้รถก็พันนะครับมาเบิ่ง มาครับมาครับมาครับมาเบิ่งเส้นทางครับ ไปหาปลาไหลกันครับผมเมื่อนี้มีโอกาส มาหาปลาไหลครับผม โอ้โห โอ้ทางทุลักทุเลมากครับผม ครับบรรยากาศครับพามาหา
Wow.
ยามปลาไหลนะใส่ปลาไหลเนาะ ใส่ปลาไหลแล้วครับที่พามายามครับพามายามเบิ้งเนะ วันนี้ที่หมานบ่ มาเบิ้งพามายาม ออกเดี๋ยวเราดูทางไหนเนาะโอ้เขาเขาได้ทงในป่าแหละครับพี่น้องหอดเดี๋ยวเนาะป่านนี้ก็เสียกันยังมา เออเออกลับมาครับ กับนายพันแอดกับนายพันนั้นครับผม เมื่อนี้ครับ เออ เมื่อนี้ พามาเขาทงเขาป้าไปครับ นี่ครับมาเบิ้งทางครับ ออกมาหาปลาไหลครับผมมั่นใจบ่นายพันเอ็ด มั่นใจบ่
เฮ้ยของอยู่ในหูเนาะ
โอ้ของอยู่ในหูสมอปลาแดกกันวะโอ้ถ้าบ่ได้มามึงเจอ เรื่อยครับผม พาไปยางมาเบิ่งครับเรื่อยครับ ป้าพี่น้องครับนี่ครับยางมาในทงในทงนาครับผม ป้านี่ครับ ยางมาทงในทงนาครับผม นายพันครับมั่นใจครับ วันนี้มั่นใจสูงครับ ยางมาครับยางมานายพันกับบ่กล้าบอกบ่ได้ดอก
คือบ่ไปเอาปลามาแสดง
นี่ครับ มีห้อยนี่ครับห้อยงัวยาง เขาไม่กำลังขึ้นครับ เขาลูกเขาครับโอ้ ทุลักทุเลมาครับคลิปนี้ครับจะที่ใดบ่ได้ครับมาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับลุยปลามาครับ ไปครับมาเบิ่งครับ โอ้นี่ครับสาย บ่เป็นหยังครับอยู่ซื้อสายบ่ยังบ่เห็น ไปต่อครับไปต่อ ไป แบบโอ้เหยียบนี่ คือบ่
อยู่
ฮะ ตึงแบบไหนไหน
ถึง
ไหนครับผมมาไทยจะจ่อผมตกน้ำแล้ว ไหน
โอ้ยบ่คือดอก
โอ้ โอ้บ่คือบ่คือบ่คือ ไปครับผมครับผมครับ คือก็บ่คือแต่คือส่งสัญญาณเด้อ
Wow.
ยัง ย้อนแล้วเนาะ
มาเบิ่งไหนเบิ่งผู้ใด เอ้มาพาเบิ่ง เอ้ย หมองลงหยากครับ ทางลงหยากเดี๋ยวมาถ่ายก่อน คือบ่ไหนไหน มาเบิ่งครับมาเบิ่ง มาเบิ่งคือบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ คือบ่เนี่ย
โอ้ยท่านดึง
กำลังดึงเอาลองเบิ่งครับจะมีบ่มีบ่หูเด้อพี่น้อง
ท่านดึงท่านดึงโอ้รู้ตัวนี่
โอ้บ่มีครับ
แม่นบ่
ลองเบิ่งพี่น้อง
มีผู้สู
อุ้ยดึงเหรอวะน่ะ
บ่บ่ดึง
บ่ดึงเด้อโอ้ โอ้ครับทายเบิ่งครับได้บ่ได้บ่ฮู้ครับทายเบิ่ง
เดี๋ยวมันก่อนมันก่อน
มันมีบ่บ่ฮู้กันครับ
คือมันสูงอ่ะ
เบิ่งน้ำกันครับบ่สู้เลย เป็นอีหยังล่ะ
เอามันก่อน
ฮะ คือบ่
โอ้เอียงว่ะ
บ่ฮู้แล้วแล้ว เบิ่งครับ
เกาะยังวะ
จังมีบ่มีครับดึงซื่อๆดิเบิ่งเอาแอลเบิ่ง มีบ่มีบ่ ว่ามันตึงมันน่ะมันต้องมีหยังกินไปแล้วเนาะ
โอ้โห
ฮะ มันตึงบัดนี้มันต้องมีหยังกินแล้วเนาะ จกแล้วครับจกแล้ว
มีบ่เด้อเนี่ย
ลักษณะใด
คือชิงเถอะ
โอ้ย
ลงแล้ว หูใหญ่ตัวนี้ ติดยังวะ มันกอใหม่นะ มันบ่สู้เล่นวะ ผมปาดดิน อันนี้มันบ่ได้ มีหัว บ่เห็นหูอยู่
นั่นครับพี่น้องจะมีบ่มีนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ พี่
คล้ายหยัง
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
Wow.
ดึงบ่
เออกูไปถูตามไปเลย
เอา
ตามไปเลยกูตามไปเลย
ดึงแล้วครับดึงแล้วครับพี่น้อง
ระวังเด้อระวังมือเด้อ
เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกัน
หอยนะยันหอย โอ้ย ถือปากแล้ว
ฮะอู้เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ว้า
ได้แล้วครับมี
โอ้ย
โอ้ว่าแต่ใหญ่ขังใหญ่เนี่ยรุ่น
Wow.
ครับโอ้ครับได้ครับแต้มหนึงครับแต้มหนึงครับ
กลับตัว
อืมมันกลับตัวเดี๋ยวดินหนาวๆอยู่ครับผม
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับนี่ หนึ่งแต้มครับผม
Wow.